รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคิดค้นกระถางย่อยสลายได้จากวัสดุชีวมวลสร้างรายได้รักโลกช่วยลด พี เอ็ม สองจุดห้า หน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหน่วยวิจัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเป้าหมายในการวิจัยนวัตกรรมวัสดุรักโลกในทุกภาคส่วนของประเทศ ทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรม ตระหนักถึงความสำคัญของสภาวะโลกร้อน และส่งเสริมนโยบายลดการเผา คิดค้นกระถางย่อยสลายได้จากวัสดุชีวมวล สำหรับใช้เพาะชำไม้ดอกไม้ประดับ รวมถึงกล้าไม้อื่นๆ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัสดุที่เหลือทิ้งทางการเกษตรผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประชุมคำพุฒ นักวิจัยและอาจารย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประชุม นักวิจัยเจ้าของผลงานเปิดเผยว่า กระถางย่อยสลายได้จากวัสดุชีวมวล เป็นภาชนะสำหรับเพาะกล้าไม้ ตั้งแต่อนุบาลจนโตเพียงพอ สำหรับการลงปลูกในแปลงปลูก หรือในหลุมหรือการย้ายกระถางปลูกให้มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยไม่ต้องถอดรากออกจากกระถาง ซึ่งทำมาจากชีวมวลที่เป็นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร อาทิ ฟางข้าว แกลบ ใยมะม่วง ยอดอ้อย ใบอ้อย สั่งข้าวโพด เศษหญ้า เง่ามัน ใช้เทคโนโลยีการอัดวัสดุชีวมวล ร่วมกับตัวเชื่อมประสานธรรมชาติ ลงในโมนขึ้นรูปกระถาง กระบวนการนี้ต้องการการควบคุมตัวแปรที่สำคัญ ได้แก่ อุณหภูมิ เวลา และแรงอัด ให้สอดคล้องกับคุณสมบัติทางกายภาพของชีวมวลแต่ละชนิด เพื่อได้ชิ้นงานที่มีคุณสมบัติทางกลที่เหมาะสม เช่น ความแข็งแรง ทนทาน รากพืชสามารถชอนไชออกจากก้นกระถาง และด้านข้างของกระถางได้เป็นอย่างดี รวมถึงมีความสามารถในการอุ้มน้ำ และระบายอากาศ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี อีกทั้งยังมีคุณสมบัติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเมื่อสิ้นสุดการใช้งานผลงานนี้การันตีด้วยรางวัล Gold Medal และ Special Award ในงาน สองพันยี่สิบสาม Japan Design Idea and Invention Expo จัดโดย World Invention Intellectual Property Associations ณ โตเกียว อาริยาเกะ การ์เด้น คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และรางวัล Bronze Award ในงาน The Eleven Macau International Innovation and Invention Expo ยี่สิบสาม ออนไลน์ จัดโดย มาเก๊า Innovation and Invention Association ณ มาเก๊า Convention Center เขตบริหารพิเศษมาเก๊า แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน กระถางย่อยสลายได้จากวัสดุชีวมวล มีกระบวนการผลิตที่ใช้เครื่องจักรต้นทุนต่ำ วัสดุดิบสามารถหาได้ง่ายในพื้นที่ ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ในสิ่งแวดล้อม ผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook หน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มทรธัญบุรี หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์